เกม 2
ของแข่งรวมๆได้5,000เนี่ยแวนตี
ตาเป๋
แวนตีมาตัวละพัน
ซึ่งเขาเลย
ผมก็ต้องจับได้ใจเยอะอะไม่เยอะเท่ากันเลย
ตีเลย
แต่มีเท่าไอ้เนี่ย
ผ่านเลย
ไอ้นี่มันดูดอีกเลย
ทำไมดีด้วยสิพ่อ
มันโดนไก่ตบหูอยู่
เนี่ยก็เกลียด
เฮ้ยพี่อู๋ซื้อเหรอ
มันใส่เฉย
เร
กลัวไก่มัน
รู้กันใครเริ่ม รู้กันใครเริ่ม ไม่รู้ไง
สีเขียวนี่ต้องคู่กับอะไรเนี่ย
อะไรได้ไอ้นั่นน่ะ
ให้ไฟจั่วการ์ดอ่ะ
ของว่าใช้เก้า
ในเทิร์นคู่แข่งจากมือเพิ่มโดยผลเอฟเฟกต์อ่ะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบเรื่องสองคือสีขาวสีม่วงได้รับชิวม่วงขาวผ่านเลย
สีขาวได้รับชิวม่วงขาว
เอ็มแรเอ็มแร
เฮ้ย
ผมก็รู้สึกว่า
เดี๋ยว
เอแรเอแรตอนผมก็จับให้ป้าลุงได้ทำไมไม่เคยจับให้ตัวเองได้ตัว ป้าลุงมีสิ่งสีสองตัวแล้วป้าลุงนี่มีสองตัวแบบนี้มีสองตัวแล้วนี่ไอตัวฟ้าผมก็จับให้
ตอนนั้นนอนบล็อกอ่ะ
น่าจะจับให้ตัวเอง
ไม่กลัวไง
ไปจับไป เร็วจะได้ลุ้น
ลงเด้งสอง เด้ง ตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วลัชกับสีม่วงที่ได้จั่วอีกสอง
เกินไม่ได้เอ็กเลยแล้วยุ่งเลย
อันนั้นม่วงเหรอ
เจมม่วง
อ๋อมีเจม่วงหนึ่งอัน
ได้แรงของจ่ายไม่ได้แรงป้าลุงจ่าย
หวาย
นอนบอกได้ตั้งแต่เวลแรกโหดเกิน
ผ่านเลย ตอนนี้ชิวม่วงขาวทั้งหมด
ฮะ
ชิวม่วงขาวทั้งคู่
เพราะว่า
นี่ไงสีขาวและชิวม่วงขาว
เอาขอร่วง
เอือ
บึ้ม
อะไรชิวแดง
เอาตัวนี้ลง
ชิวแดง
ต้องหาว่าเห็นปลาไหลลายสิบยัง
ทำไมดี
อีกล่างมีเวลเดียว ดีพีเป็นพีพีงงๆเออพีพีมันงงๆดีพีมันเป็นมา
1 เม็ดต่อ10,000
ฮะ
1 เม็ดต่อ10,000
ใช่เหรอ
ไม่มีในไทยใช่ป่ะ
ยัง
ตี9,000ครับ
มันโปรโมหรือเปล่า
10,000บล็อก
อ่ะ10,000
บวก3,000
ส่งไป20,000แล้วแต่มันมี
ต้องถามก่อนว่าบล็อกเท่าไหร่
ไอ้ของนั้นอ่ะมี10
ไม่ได้
เป็นอะไรที่อยากได้มากเมื่อก่อน
60,000แล้ว
เท่าไหร่
ผ่านแล้ว
เนี่ย9,000ขาย
รีสะสมเฮ้ยแม่จะให้ได้3ตัวก่อน จะจัดม่วง
ชิวม่วงขาว
ป้าลุงแลกกันไหม
ม่วงขาวอันนี้ชิวอะไรบ้างนะ
ชิวม่วงขาว
แลกกับเชลอนไหมคะ
อันนี้แดงม่วงขาวอันนี้ชิวม่วงขาว
แดงม่วงขาว
ตัวเนี้ย
กับม่วงขาว
แลกไอ้ม้าตัวนั้นกับเชลอน
นกน้อยเลย
มาเลย
ร้องเองได้
ก็มานี่ไง
ว้าย เขาจะเอาเชลอนมาแลก ดาบอ่ะข้ามดาบอ่ะข้ามดาบ ในตำนาน
อีกแล้ว
เฮ้ยกลับแล้ว
เออ
ดุกดิกเขารัก
เออไอแก๊งอะไรเนี่ย
เด้งตามจำนวนลัชชิวสนามมีหนึ่งตัวเด้งตัวนี้ขึ้นมือ
ทอ
เด้งตัวนี้ขึ้นมือ
เอ้ยเขามีทอรุ่น
ม้วนขึ้นมือ
ดึกดำบรรพ์ด้วยนะอยู่ไหนว่ารุ่นดึกดำบรรพ์อะที่ยังไม่เปลี่ยนอะ
ไอ
4,000
ไม่ไป
เม็ดอยู่เม็ดอยู่
ลืม
เออดึกดำบรรพ์เมื่อก่อนนี้อยากได้มาก
พอเหรอคะ
ตีไม่ได้
แรกข้างหลัง
ตอนนี้เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะผัวเยอะ
อันนี้เก่งนะ
เยอะผัวไม่น่า
ใช้เหรอไม่พี่หนึ่งใช้หรือใช้เองอ่ะ ใช้เดียวเก่งมาก แค่มันหน้าตาแปลก
กำลังรอกำลังจะไปเปิดเวอร์15
อันไหน
จะเอาเอสเซา8เนี่ยแล้วใช้เนี่ยแล้วคิดกีโพ
แล้วทำไมร้านโอแมวมาเวอร์ชัน
นี่มันมีคอมโบ
ก็สั่งสิสั่งมาเลย สั่งมาเลย
ไม่ผมมีคอมโบไงไอตัวเอสเซา8ใช่ป่ะมันตีมันขุดเน็กซัสกลับมา
อ่า
ติดกีโพไปก่อน
ชิ้นส่วนของ
นี่ชิวอะไร
ไอไม่ใช่
ชิวม่วงขาวหมดเลย
ไอ เหลืองอะ
อันนี้แดงม่วงขาว
ทำลาย
แดงด้วย
อันนี้มีแดงอันนี้ชิว
อ๋อ
แล้วมันตีมันก็ขุดเน็กซัสกลับมา
อ่า
เรียนยิ่งอีก
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเนฟอร์ส
ขอหนึ่งตัวดิ
ไอ้ยา
เรื่อย
ตัวไหนป้าลุงอยากให้ผมมา
อันนี้มันเป็น
อะไรครับ เวลามันโจมตีใช้แฟน
นอนนอนครับ
ฟอยนะ
แล้วผมก็จำได้ด้วยตัวหนึ่งที่เป็นชิ้นส่วนของ
กลายเป็นนอนสามเอ้ยนอนตัวเดียวใช่ปะ
ไอตัวสีฟ้า
อันนี้เท่าไหร่
พี่หนึ่งมีหนึ่งตัวแล้วแต่พี่หนึ่งไม่มีอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่ง
เดี๋ยวครับแปดต่อ
เอาแบบ
สีฟ้ากับอะไรแดง
ฟ้าแดง
รอบแดง
แดง
แล้วก็ใช้แล้วก็เน็กซัสอันหนึ่ง
ฟองนอนฟืนครับ
ใช้ นี่
ผมมี
ตีอยู่
พี่กับบล็อก5,000
ใช้นิ่งเลยสิ
แต่ผมเปิดเองได้
มันคอมโบรวมกัน
นี่สีอะไรเนี่ย
นอนบล็อกเหรอ
อันนี้มัน
ได้แล้วบวก3,000เผาพวกเคียวเวหาในนี่
ลืมได้
มาแต่ไหน
ในการ
นอนฟรีเลย
นี่ก็มา
เล่นพลาดเองไม่เป็นไร
แล้ววันนี้เขาเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย
แม่ต้องไปจัดวางเรียง
พลาดตั้งแต่เขาเด้งไอ้นี่ขึ้นแล้ว
ยาเสื้อมัน
เจ็บ
ตี5,000
ผมว่าลุงผมอยากได้
เฮ้ยเฮ้ย
ครับนอนสอง
เอาเลย
แต่ผมมันไม่อยากได้ตัวนี้หรอกอยากได้นั่นมากกว่า
นี่นอนรับก็8,000สิใช่ไหมบวก3,000ไหม
มาตะแล
เพื่อ
มาตะแลนี่มันเหมือนเอ็กแลนเลยนะ
เฮ้ยรู้แล้ว
อยู่กับผมมาหลายตัว
เวลา ผมต้องเปิดจากข้างบนก่อนจะเปิดได้แค่ตัวเดียว
กลายเป็น12,000
12,000
มือกันไม่ไล่แมนมือกันไม่ไล่
แต่งเพลงไททันหรอ
12,000 ตี
เอ้ยนี่กี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้นั่นแหละ
นี่ไหน
เด้ง
กี่เกมแล้วน่ะ
จ่ายห้า
ผ่านครับ
พอแล้ว
เด้งทุกรอบ อึ้ง
สี่
เด้งโหเด้งอีกแล้ว เด้งอยู่ได้ อึ้งนะเนี่ย
นี่ชิวแดงเขียวขาวม่วง
แดงเขียวขาวม่วง แดงเขียวขาวม่วง
ตีเอฟเฟกต์ถ้ามีม่วงถอดคอ
เขากดให้
เอ้ย
เฮ้ยโอมอย่าพึ่งดิต้องรอก่อน
มึงถอด2เม็ด
เออ
แล้วสามารถ refresh ตัวนี้กลับมาตั้งได้ใน turn 2เม็ด2เม็ด2เม็ด
ถ้าไม่ถอดคือไม่ตั้งไง
ไม่มันตั้งเลยแต่ถ้ามีม่วงก็ถอด2เม็ด
มาตั้งได้ไงต่อครั้งใช่ไหม
ตีเลย2เม็ด
โอ้โหจับได้เลย
โอเค
1เท่า
เฮ้ยจะได้